ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพา ไปขึ้น มอเตอร์เวย์นะครับ M81 นะครับ อันนี้ฝั่งที่เราจะขึ้นนะครับก็คือเส้นที่จะวิ่งไป กำแพงแสนนะครับ นี่ อันนี้คือเราอยู่บนเส้นถนนเพชรเกษมนะครับมุ่งหน้าจะไป กำแพงแสนนะครับมันจะมีป้ายเขียนว่ามอเตอร์เวย์ M81 กาญจนบุรีนะครับ ก็ ให้เราวิ่งไปตามป้ายเลยนะครับ ป้ายเขาจะให้มุ่งหน้าไปที่ เส้นถนนมาลัยแมนนะครับเห็นไหม นี่ นี่นะครับพอเราเลี้ยวเข้ามานะครับ ก็จะเจอ ถนน นะ อีกเส้นหนึ่งที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนได้นะครับ แล้วเราจะเบี่ยง ซ้ายข้างหน้านะครับตรงถนนหมายเลขสามสองหนึ่งนะครับมุ่งหน้า กำแพงแสนสุพรรณบุรีนะครับ นี่ นี่นะครับเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับตรง เค เอฟ ซี แล้วเราก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับทางขึ้นจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ขนส่งนะครับ นี่นะครับ ถนนก็จะเป็นแบบนี้นะ วิ่งตรงไปเรื่อยๆข้ามสะพาน นี่ครับพอเราขับมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอ ทางเข้านะครับทางด่วนการนะครับนี่ คือขับมาเรื่อยๆเขาก็จะมีป้าย บอกตลอดทางนะครับว่า ตรงไหนนะครับ ทางเข้ามันจะเป็นทางเข้าแบบเขาไม่ได้เปิดแบบใหญ่มากเนาะเนี่ยเห็นไหม กรุงเทพกาญจนบุรีนะครับ M81 นี่ เส้นนี้นะครับเขาเขียนป้ายบอกไว้ว่าไม่มีสถานีบริการน้ำมันนะก็คือ นู่นนะครับสุดทาง สุดสุดทางก็คือตัวเมืองกาญนะครับก็วิ่งไปเลยครับยาวๆครับ นี่ ช่วงนี้นะครับช่วงสงกรานต์ เขาเปิดให้วิ่งฟรีนะครับจริงๆเขาให้วิ่งฟรีมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าเขาให้วิ่งฟรีช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลนะครับ ก็ ถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะ ว่าทางเข้ามันอยู่ตรงไหนนะครับจากฝั่งนครปฐมเนาะ อ่าสำหรับคนที่แบบอยากไปไปเมืองกาญอย่างเงี้ย วิ่งแป๊บเดียวครับถึง นะครับ นี่ อ่า ไหนเขาก็จะมีป้ายบอกชัดเจน อ่าตรงนี้เขาบอกว่าไปบางใหญ่ได้ อันนี้ก็มุ่งหน้า กาญจนบุรีนะครับ ท่ามะกานะครับ อ่ะ นี่ ประมาณนี้ ก็วิ่งไปแล้วก็อ่านป้ายไปนะครับอย่าเชื่อ จี พี เอส มากนะครับเพราะว่า ถนนเส้นนี้เนี่ยเขายังไม่เปิดเป็นถนนสาธารณะนะครับ ตอนนี้คือทางการเขาอนุญาตให้เรา วิ่งเพื่อทดลองได้นะครับ ก็คือทดลองระบบเพราะว่างานระบบต่างๆอะไรเงี้ยงาน งานพวกงานเก็บตังงานอะไรเงี้ยเขายังทำไม่เสร็จนะครับ อ่าแต่ว่างานผิวถนนงานอะไรเงี้ยเขาทำเสร็จแล้ว ก็ อันนี้เขาก็จะเปิดให้เราวิ่งฟรีนะครับ อ่า ถนนค่อนข้างดีเลยนะครับเรียบกริบ วิ่งได้ค่อนข้างเร็วเลยแต่เขาว่าเขา จำกัดความเร็วอยู่ที่ ป้ายเขียนบอกไว้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ แปดสิบเออแปดสิบมีป้ายเขียนไว้ว่าแปดสิบนะครับ นี่ รู้สึกจะมีห้องน้ำ แบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะห้องน้ำแบบชั่วคราวอ่ะเขายังไม่ได้ทำเป็นแบบ ห้องน้ำแบบ ถาวรนะครับเพราะว่าเขายังทำไม่เสร็จเนาะนี่ก็วิ่งได้ประมาณนี้ อ่า ดีนะครับ วิ่งไปเลยยาวๆครับ ทางค่อนข้างดี นี่ตอนนี้เราถึงบ้านโป่งแล้วนะครับ ทางออกบ้านโป่ง วิ่งไปได้เรื่อยๆเลยครับยาวๆไปเลยครับ ชิลๆเลยถ้าเราวิ่งข้างล่างเนี่ยเราก็จะติดไฟแดงอีกหลายไฟแดงเลยนะครับ นี่ แต่ว่านี้ก็คือเราวิ่งบนทางด่วนเนาะช่วงนี้เขาให้วิ่งฟรี ก็ วิ่งได้แบบยาวๆเรื่อยๆเลยครับ ค่อนข้างจะประหยัดเวลานะครับในการไป ตัวเมืองกาญเนาะ เราวิ่งมาเรื่อยๆก็จะมีทางออก อยู่หลายๆเส้นทางนะครับที่เขาช่วงสงกรานต์เนี่ยเขายังเปิด อยู่นะครับแต่ว่าช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยคาดว่าเขาน่าจะปิดเหมือนเดิมนะครับให้ออกได้แค่ตรง ปลายทางแล้วก็ฝั่ง ฝั่งขึ้นฝั่งเอ นครปฐมนะครับ อ่า ถึงอีกหนึ่งด่านครับ ด่านพระแท่นดงลังท่ามะกา ถนนแบบดีมากอะ ถนนเรียบกริบ มีป้ายจำกัดความเร็วบอกว่า แปดสิบ ตลอดทางเลยนะครับ ก็ ช่วงนี้เขาก็จำกัดให้วิ่งประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ป้ายเห็นไหม ตรงไปกาญจนบุรีนะครับ อันนี้เรายังไม่ออกเนาะ มันยังไม่สุดทาง ตรงนี้ วิ่งได้แบบยาวๆ ไม่ติดไฟแดงไม่มีอะไรครับ เพราะว่ามันคือทางด่วนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดใช้อีกทีปีไหนนะครับ หมายถึงว่าเปิดให้ขึ้นแบบเสียตังค์จริงๆนะครับ นี่เห็นภูเขาอยู่ไกลๆนะครับ เราจะถึงทางออกการแล้วแหละ เอาจริงๆ อีกไม่กี่กิโลหรอก นี่ทิวเขากาญจนบุรี สวยมาก แต่ว่าข้างนอกนี่คือ สามสิบหก องศานะเนี่ยจากหน้าปัดรถนะครับ สามสิบกว่าองศา อันนี้เราก็จะออกกาญจนบุรีพนมทวนนะครับ อีกประมาณ สองกิโลนะครับ นี่ดูวิวรอบๆนะครับทางด่วนบรรยากาศดี แดดร้อนในเดือนเมษาดูเมฆดิโหอันนี้นะครับ เราก็จะถึงตรงทางออกกาญจนบุรีพนมทวนแล้วนะครับ ตรงนี้จริงๆเขาจะทำเป็นด่านเก็บตังค์อะนะ เห็นไหมแล้วก็เขาก็จะทำทางออกข้างหน้าไว้ เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี ก็จะมีแบบป้ายบอกนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นทางที่เขาจะบังคับให้เราออกแหละ เพราะว่ามันสุดทางที่เขาจะให้เราวิ่งฟรีละ อันนี้ไปอีกนิดนึงก็คือถึงเมืองกาญแล้วครับ นี่นะ เห็นไหม เขาจะมีป้ายบอกว่ากาญจนบุรีพนมทวนนะครับ ถ้าเราจะไปพนมทวนนะครับเราก็ตรงไปได้ แต่ว่าถ้าเราจะ เข้าตัวเมืองนะครับ ก็ตามป้ายเลยครับ ไปพนมทวนเขาก็จะเป็นสะพานวนไปฝั่งนู้นเนาะ อันนี้ก็คือมุ่งหน้าเข้า เมืองกาญนะครับ อันเนี้ยก็จะสุด ทางออก เส้น ทางด่วน กาญจนบุรีละนะครับ ถ่ายมาให้ดูเป็นไอเดียนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้